สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องปาฏิหาริย์พระปิดตาหลวงพ่อแก้ว วัดเครือวัลย์ของพี่ชุนชลบุรี ผู้จัดทำหนังสือพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ พี่ชุนครับปาฏิเล่าเข้าเรื่องเลยว่าปาฏิหาริย์พี่ได้สัมผัสโดยตรงกับพระปิดตาหลวงปู่แก้วเนี่ยคือปาฏิหาริย์อะไรบ้างครับ
มีมีสองครั้งนะฮะที่จำได้เอาเอาครั้งเล็กๆก่อนก็ได้
ครับ ครับ ครับ
คือตื่นเช้ามาเนี่ยกิจวัตรประจำวันผมเนี่ยก็มีออกไปใส่บาตรที่ที่
หน้าหมู่บ้าน
ที่ตลาดเนี่ยฮะตลาดตลาดพระรูปเนี่ยนะฮะ
ครับผม ครับ
ผมก็แต่งตัวหยิบเสื้อผ้าเสื้ออย่างเงี้ยเสื้อเสื้อ
ครับเสื้อโปโลธรรมดาครับ
วาโลเงี้ยแล้วก็ใส่แต่งตัวออกจากบ้านไปก็พอไปถึงตลาดเนี่ยผมผมก็ไปใส่บาตรนะฮะก็ใช้เวลาจากบ้านก็นั่งรถออกไปเรามีความรู้สึกว่าทำไมข้างหลังมันรู้สึกมันคันๆอยู่ที่ที่หลังเนี่ยนะฮะเวลาผมขับรถมันก็ขับไปมันก็คันๆไปผมก็ขับไปเรื่อยผมก็ไปใส่บาตรจนเสร็จนะฮะใช้เวลาจากออกจากบ้านไปเนี่ยเขาสักประมาณครึ่งค่อนชั่วโมงนะฮะใส่บาตรเสร็จก็จะไปหาอะไรทานละ
ครับ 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 ครับ
อันนี้มันก็ยังคันๆอยู่ผมก็เลยถอดถอดเสื้อเสื้อออกฮะข้างหลังฮะเขย่าเขย่าอะฮะก็มีตะขาบประมาณสี่นิ้วสี่นิ้วกว่าฮะตกลงไปฮะ
ถอดเสื้อออก ตะขับตะขับไฟหรือตะขับธรรมดา
ตะขาบอะฮะตะขาบสีดำๆอะฮะที่
สีดำ อ๋อตะขับไฟกัดเจ็บมาก <laughs> ต่อย
นั่นนะฮะเขาเขาเขาคงอยู่ในเสื้อผมมาตอนที่ผมหยิบหยิบมาใส่อะเพราะว่าฝนมันตกเขาก็จะเข้ามาในบ้านเนี่ยฮะบางทีเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม ครับ
แล้วผมก็เคยเจอหลายตัว
ครับ
นะฮะเขาเขาก็ร่วงไปที่พื้นแล้วก็
ครับ
ไต่เดินลงท่อไปนี่ฮะตะขาบอยู่ข้างหลังผมเนี่ยร่วม
ครับผม มันน่าจะกัด
ร่วมค่อนชั่วโมงครึ่งค่อนชั่วโมงได้เนี่ยแต่มันผมไม่โดนกัดนะมันมัน
ครับผม ครับผม
มันเป็นเรื่องที่แปลกมากผมผมผมก็เผอิญผมห้อยพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์ตะกั่วองค์หนึ่ง
ถึงอ่า
แต่แต่คือองค์ตะกั่วพิมพ์ตะกั่วเนี่ยฮะที่อาจารย์ผมที่ที่อาจจะเป็นมีความรู้เรื่องพระเครื่องมากๆเนี่ยเขาบอกว่าตะกั่วเนี่ยจะเก็บพุทธคุณได้ดีได้แรงนะฮะ
อ่า ได้แรงกว่า
ได้แรงฮะแล้วก็พระปิดตาของหลวงพ่อแก้วพิมพ์ตะกั่วเนี่ยก็จะมีป้องกันพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขออะไรเนี่ยเพราะว่าตอนที่ท่านสร้างเนี่ยเหมือนกับว่าพิมพ์นี้ก็เรียกพิมพ์แรกซุง
ครับผม ครับผม
คือเอ่อตอนที่ท่านสร้างวัดเนี่ย
พิมพ์แรกซุง
อ่าท่านสร้าง
เฮ้ย พระปิดตาหลวงปู่แก้วพิมพ์แรกซุงเลยตอนนั้นเขาเรียกชื่อนี้
อันนี้ฮะ ก็คือเหมือนกับว่าชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านเนี่ย
ใครเอาซุงมาต้นหนึ่ง
เอาซุงเอารากซุงมามาช่วยสร้างวัดสร้างกุฏิอะไรเนี่ยฮะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยวัดเครือวันเนี่ยมันเป็นที่รกร้างเป็นวัดเป็นวัดร้างวัดเก่าตั้งสมัยสงครามสมัยพระเจ้าตากสินอะไรเนี่ยฮะ
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
ก็ไม่มีคนแล้วก็อยู่ริมริมทะเลเถาวัลย์ขึ้นปกคลุมเต็มหมดเลย
ครับ ครับ
ท่านธุดงค์มาตอนนั้นท่านมาอายุท่านได้สักเออปีสองพั สามร้อยหกสิบสี่ได้ท่านอายุประมาณยี่สิบกว่ายี่สิบเจ็ด
ครับ ครับครับ
ท่านก็บอกที่เนี้ยมันดี
ครับ
มันมันมันสงบดีท่านก็คิดว่าดำริว่าจะสร้างวัด
ครับ
ก็เอ่อชาวบ้านก็เอาข้าวมาถวายเอาอะไร แล้วก็รวมทั้งมาช่วยกันสร้างอะไรเงี้ยก็เอาซุงมาก็ท่านก็เอาเนี่ยตะกั่วเนี่ย
ครับผม ครับ
ตะกั่วเนี่ยเขาเรียกตะกั่วอวนตะกั่วอวนซึ่งซึ่งชาวประมงที่ที่อยู่ที่ชลบุรีเนี่ยเขาหาปลาเขาจะมีตะกั่วถ่วงเห็นนะฮะ
ครับผม ครับผม
ท่านเอาตะกั่วเนี่ยมาสร้างเป็นพระปิดตา
ครับ
นะฮะวิธีการสร้างก็คงมีหลากหลายนะผมก็ไม่ลงรายละเอียดนะฮะแต่วิธีการดูว่าแท้ไม่แท้เนี่ยผมก็ดูได้แหละแต่พุทธคุณเนี่ยของพระปิดตาพิมพ์ตะกั่วเนี่ยจะแตกต่างกับเนื้อว่านนิดหน่อยก็คือว่านอกจากจะมีเมตตามหานิยมแล้วเนี่ยก็จะมีพุทธคุณที่
ครับผม ครับผม ครับ ครับ
ป้องกันพวกสัตว์ร้ายอะไรนี่
แมลงขัดกัดต่อยสัตว์ร้ายป้องกันสัตว์ร้ายครับผม
หรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็ประสบด้วยตัวเองนะผมก็เลยเชื่อเพราะว่าประสบด้วยตัวเองผมก็เคยคุยกับเพื่อนที่สนิทสนิทนะจะเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟัง
ครับ ครับ
แต่คนไม่สนิทผมก็ไม่กล้าเล่าเดี๋ยวเขาหาว่าผมเบ้อ
<laughs> โม <laughs> เบอร์
แต่แต่ผมไม่พูดปดนะฮะมันประสบกับเรื่องจริงเป็นอย่างนี้จริงๆ
ครับผม เรื่องครั้งที่สองเป็นอะไร
ข้อที่สองก็ เกี่ยวกับผมมีโรคประจำตัว
ครับ
เอ่อ ผม ผมทำงานค่อนข้างจะเครียดนะฮะ
ครับ
ผมดูแล การเงินเหมือนกันผมจบบัญชีแล้วก็
ครับ
จบการเงินที่นิด้าด้วยแล้วยังได้ทุนไปเรียนต่อที่อเมริกา
ครับ
ทางด้านการตลาดกลับมาใช้ทุนแล้วก็มีเอกชนซื้อตัวผมออกมา
ครับ
แล้วล่าสุดผมก็มาอยู่กลุ่มสาพัฒน์เนี่ยเพื่อนชวนมาอยู่ด้วยผมมาอยู่กลุ่มสาพัฒน์ช่วง
ครับ
ช่วงฟองสบู่แตกเลยนะฮะ
ต้องแก้ไขปัญหาอย่างยุ่งโอ้
ผมต้อง ต้องแก้ไขปัญหา วงเงินในกลุ่มของของที่ผมดูแลเนี่ยหมื่นกว่าล้าน
ครับ ครับ
นะฮะ ซึ่งเป็นหนี้เสียก็ครึ่งค่อนอะไรเงี้ยผมต้องเจรจากับเจ้าหนี้เยอะแยะไปหมดเลยผมเครียดมากนะฮะแล้วผมก็มีปัญหาโรคหัวใจอันนี้ติดติดมาที่ผมได้มาจากการทำงานอ่ะ
ครับ ครับ เครียด
เครียดนะฮะหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องโรคส่วนตัวด้วย
ครับ
นะฮะผมก็ต้องดูแลลูกสาวคนเดียว
ครับ
นะฮะที่ผมเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กจนโตจนเดี๋ยวนี้เขาก็ดีเป็นเด็กที่ดีมากมีครอบครัวที่ดีเนี่ยแต่ว่าไอ้เรื่องนี้มัน
ครับ ครับ
มันอยู่ลึกๆในใจผมทำให้ผมคนเครียดหรืออะไรผมเป็นโรคหัวใจ
ครับผม ครับ
นะฮะ ผมอายุสี่สิบกว่าเองผมต้องไปทำบายพาสที่ที่โรงพยาบาลราชวิถี
เออ ครับ
ทำมาแล้ว
สี่สิบกว่าทำบายพาส
ฮะ พอ <laughs> พอเกษียณอายุหกสิบกว่าปรากฏบายพาสที่ทำเนี่ยเส้นใหญ่มันตีบ
อ่า
อันนี้ไม่รู้ตัวแล้วฮะไปตีกอล์ฟที่บางไทรอยุธยาเนี่ยปรากฏว่า <laughs> ผมกินไอ้ไอ้ไอ้ เอ แอนด์ ดับเบิลยู อันนี้
อ่า
ตัดก็ได้นะฮะมันไม่ดี <laughs> เดี๋ยวไปตัดโฆษณาก็กินไปสองกระป๋อง
ครับผม
<laughs> มันดันขึ้นมาผมหายใจไม่ออก
อ่า เราปกติเราชอบกิน เอ เอล ดับเบิลยู แล้วลง
ไม่กินฮะวันนั้นผมกิน
อ่า
<laughs> ผมเป็นคนที่ไม่กินเหล้ากินเบียร์ไม่สูบบุหรี่ด้วยนะ
อ่า
แล้วปรากฏว่า ผมต้องมาถึงบ้านเนี่ยแล้วก็มีคนพาผมเข้าโรงพยาบาลใกล้ๆบ้านเนี่ยเขาก็ดูแล้วว่าผมอาการไม่ดีเลย
ครับ
ก็เอ่อส่งผมไปโรงพยาบาลชลบุรีซึ่งผมผมเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่ชลบุรีนะเกือบจะเป็นคนชลบุรีเลยก็แหละแม่ผมก็อยู่ที่ชลบุรีเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็โรงพยาบาลชลบุรีก็รับผมเข้า
ครับ
นะฮะแต่ว่าเขาพอฉีดสีแล้วเนี่ยเขาบอกว่าผมทำอะไรกับผมไม่ได้แล้ว
ครับ
ให้ไปกินยาแล้วก็ปฏิบัติตัวให้ดีคือหมดหนทางแก้เขาแก้ไขฮะโทษทีครับแต่ผมก็ยังไม่ท้อนะฮะผมก็มีหลวงพ่อแก้วองค์เนี้ยขึ้นคออยู่ตลอดเวลาผมก็คุยกับเพื่อนมีเพื่อนคนหนึ่งเขาก็ดีกับผมมากเลยเขาแนะนำผมมากรุงเทพนะตี้เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักหมออะไรคนหนึ่งเป็นน้องหมอเป็นรองผู้อำนวยการเลยแล้วเดี๋ยวจะส่งตัวเข้า
ไขแก้ไข อ่า ครับ อ่า ด่วนเลย
ด่วนเข้าเอ่อเข้าทรวงอกนะฮะผมได้รับคิวไปเจอหมอวิรัตท่านเก่งมากฮะ
ครับ ครับ
แต่ว่าก่อนที่ผมจะทำ operation เนี่ยเอ่อท่านก็บอกว่าห้าสิบห้าสิบนะผมก็ยังห้อยหลวงพ่อแก้วองค์เนี้ยองค์เล็กเนี่ยผมห้อยติดตัวผมอยู่นะผมก็อธิษฐานว่าเออยังไงก็ได้ไม่อะไรมันก็แล้วแต่บุญกรรมอะไรเงี้ยพอเข้าไปสองชั่วโมงฮะการ
ครับ ครับ
operation ของผมเนี่ยสำเร็จทะลุทะลวงได้
ครับ
ทุกวันนี้ผมเป็นคนปกติเลยนะฮะ
อ่า
ผมก็ไม่ได้ได้ทานยาอะไรด้วยนะ
ครับ
ผมก็ปฏิบัติปฏิบัติตัวให้ดีไม่เครียดไม่อะไรเนี่ยผมก็อยู่มาจนถึงทุกวันนี้เหตุการณ์อันนี้เกิดขึ้นมาสักห้าปีได้แล้วมั้งฮะอันนี้เนี่ยสี่ห้าปีเนี่ยผม
ครับ ห้าปีแล้ว ครับ
ผมองค์นี้ยังอยู่กับผมเลยเนี่ย
ครับ ตอนนี้พี่ชุน
นี่นี่ผมว่าเป็นปาฏิหาริย์นะเรื่องเนี้ย
ครับ อ่ะ
ผมผมเชื่อมั่นในเรื่องนี้
นี่คือปาฏิหาริย์พระหลวงปู่แก้วที่พี่ชุน
สำหรับฮะฮะ
พี่ชุน พระหลวงปู่แก้ว ที่เก็บไว้ห้าสิบกว่าองค์สี่ตอนนี้เหลือสี่สิบองค์เนี่ย จะทำไงดีทุกวันนี้ ตั้งใจเลย
คือผมเนี่ยตอนนี้ผมไม่ได้ติดยึดเรื่องพวกนี้นะฮะเพราะผมก็เข้าใจเรื่องธรรมะได้ระดับหนึ่งละ
ครับผม ครับ
แล้วผมก็อยากจะเหมือนกับว่าในเมื่อเราไม่ติดยึดแล้วลูกเราก็มีครอบครัวที่ดีแล้วเขาก็มีในส่วนหนึ่งที่ผมให้คัดไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ผมอยากจะเปลี่ยนเป็นอริยทรัพย์มากกว่า
ครับ
นะครับเปลี่ยนเป็นเงินซึ่งผมเอาไปทำบุญได้นะฮะส่วนอันนี้ถ้าหลวงแก้วยังอยู่ผมอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าอาจจะมีคนที่เขาต้องการแล้วที่จะต้องการจะบูชาเพื่อที่ให้เกิดเกี่ยวกับความเป็นประโยชน์กับตัวเขาเนี่ยว่ากับผมเนี่ยผมอยากให้เอ่อเจอเจ้าของจริงๆอะไรเนี่ยผมก็เลยเปลี่ยนละเก็บมาสามสิบปีองค์นู้นก็รักองค์นี้ก็รักอะไรเงี้ย
ครับ ครับผม ครับ ถ้าเรารักอย่างนี้เราต้องรักจนตาย
ผมก็
<laughs> เลยต้องเปลี่ยนเป็นอริยทรัพย์
ผมก็ ก็คิดว่าผมคิดว่ายังไงก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็ได้ได้ครอบครองเอ่อมานานมากแล้วนะฮะเมื่อก่อนผมก็ในช่วงแรกๆนี้ผมไม่เคยคิดจะปล่อยเลยนะฮะผมคิดอยากจะเอาเข้ามาเจอองค์นั้นก็ดีองค์นี้ก็ใช่อะไรเงี้ย
มานานแล้วอ่ะ จะเอาเข้ามามา
หาจะเอาเข้ามาเยอะๆเหมือนกับว่าเราเอามาส่องทุกวันมันมีความสุขดีอะไรเงี้ยเราได้ความรู้เรามีพระองค์จริงส่องเนี่ยบางทีดูกับหนังสือมันก็ไม่รู้ตำรามันก็บอกไม่หมดอะไรเงี้ยนะครับเราก็มารู้อะไรอะไรเกี่ยวกับที่เราส่องอยู่ทุกวันแล้วผมถึงเขียนหนังสือได้ไง
ครับผม ครับ ครับ ครับผม ครับ
นะฮะเพราะว่าผมใช้เวลาเขาเยอะ
สอง โอเคตอนนี้พระที่อยู่เนี่ยจะตั้งใจปล่อยเลย
ฮะจะ ครับผมจะไม่เก็บเอาไว้ฮะผมจะ
ยังไง อ่า เดี๋ยวนี้
เก็บเป็นอย่างอื่นมากกว่าเพื่อที่จะเอาไปเปลี่ยนเป็นอริยทรัพย์ได้นะฮะ
ครับผม มีมีอะไรบ้างครับ ตอนที่ที่จะเอาไปเลย บอกราคาชัดเจนเลย
ผมมี ผมมีพิมพ์ปั้นนะฮะซึ่งค่อนข้างสวยสวย
พิมพ์ปั้นเนี่ยนะครับ
สวยมากเลยองค์หนึ่งเนี่ยเท่ากับเป็นพิมพ์ปั้นซึ่งเข่ากว้าง
ครับ
ซึ่งหายากเขาเรียกพิมพ์เก่าเข่ากว้างนะฮะเป็นองค์ใหญ่ด้วยบางคนเขาบอกเก๊เลยแต่เนื้อเนี่ยคือเนื้อหลวงพ่อแก้วเพราะพิมพ์ปั้นแต่ละองค์จะไม่เหมือนกันนี่เข่ากว้างเนี่ยเท่ากับพิมพ์ใหญ่สององค์เลยเนี่ยผมก็จะปล่อย
ครับผม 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 อ่า
แล้วก็อีกองค์หนึ่งเนี่ยเป็นพิมพ์ปั้นซึ่งมีเอ่ออยู่บนฐานบัวฮะ
ครับ
ซึ่งที่ไหนก็ไม่มีอ่ะคือนี่ผมเลือกเก็บแล้ว
ครับ ครับผม
ผมก็จะปล่อยประมาณองค์สักแสนกว่าๆอะไรเงี้ย
แสนกว่ากว่าครับผม
ซึ่งซึ่งก็ไม่ใช่ราคาเซียนหรือราคาอะไรนะฮะ
ครับผม
ส่วนพิมพ์ตะกั่วพิมพ์ตะกั่วนี่
มีเหลืออีกสามองค์
เหลือสามองค์ผมก็จะปล่อยประมาณแสนกว่าๆเหมือนกันเพราะว่าอันเนี้ยตะกั่วเนี่ยผมปล่อยไปเยอะแล้วให้ไปบ้างก็มีแล้วเหลืออยู่แค่สามองค์นะครับ
ครับ ครับผม
เนี่ยก็อยู่อยู่ราคานี้
ครับ
ส่วนพิมพ์เล็กเนี่ย
พิมพ์เล็ก อันนี้นะครับ
ผม
พิมพ์เล็ก
ฮะฮะผมผมก็มีพอสมควรเลยเพราะว่าผมหวง
อ่า
เพราะพิมพ์เล็กนี่จะสวยนะฮะจะสวยแล้วองค์เล็กๆด้วย
ครับผม ครับ
แล้วแต่แต่ละเนื้อก็ไม่เหมือนกัน
ครับผม
เนื้อผงพุทธคุณผมก็มีสีขาว
ครับผม
เนื้อคุกลักก็มีเนื้อกะลาผมก็มีหลังแบบก็มีหลังยันผมก็มีอะไรเงี้ยนะฮะเอ่ออันนี้ผมจะปล่อยอยู่ประมาณเอ่อประมาณแปดแสนถึงล้านสองนะตามความสวยซึ่งซึ่งก็ถูกอีกนั่นแหละนะฮะ
ครับผม ครับผม ครับผม
พิมพ์กลางพิมพ์กลางก็เป็นพิมพ์ที่ที่ดูแล้วขนาดกำลังดีหรือมาตรฐานที่สุดนะฮะจะดูทุกอย่างจะสมดุลมากเลยพิมพ์กลางเนี่ยผมก็มีเยอะเหมือนกันมีทั้งหลังแบบหลังยันแล้วก็หลังเรียบนะฮะ
ครับผม ครับผม ครับ
ซึ่งเป็นเป็นต้นแบบของหลวงปู่เฮียงที่เอาไปสร้างเป็นพระ
ครับผม
นะฮะอันนี้เป็นหลวงพ่อแก้วนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่หลวงปู่เฮียง
ครับ ครับผม
ผมก็จะปล่อยอยู่ประมาณเอ่อล้านสองถึงสองล้านห้าแต่แต่ก็ถือผมยังคิดว่าถูกนะ
ครับผม ครับผม ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่เลย
พิมพ์ใหญ่เลยเนี่ยนะฮะเอ่อผมจะมีอยู่ประมาณเอ่อหกเจ็ดองค์เจ็ดแปดองค์เนี่ยนะฮะ
ครับผม ครับผม
เป็นพิมพ์ที่นิยมสุดๆเลยที่เซียนเขาเล่นกันเนี่ยก็ประมาณ สามสี่ องค์
ครับ
ซึ่งมีหลังแบบแล้วก็มีจุดจุดเอ่อตำหนิซึ่งใช่ใช่เต็มตามนั้นเลยนะฮะ
ครับ
เอ่อมีตั้งแต่เนื้อผงพุทธคุณ ซึ่งผมมีองค์เดียวสวยมากเลยเป็นพิมพ์ที่เอ่อพิมพ์ของหลวงพ่อแก้วยังสมบูรณ์อยู่
ครับ
องค์นี้จะสวยมากนะฮะเป็นเป็นเนื้อขาวแล้วก็ลงรักน้ำเกลี้ยงนะฮะเป็นหลังแบบนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็พิมพ์หนึ่งที่ลง หน้าปก ซึ่งผมเช่ามาก็หลักล้านละ
ครับ
ยังปรากฏรอยนิ้วมืออยู่เลยหายากนะครับ
ครับ
องค์นี้ลงรักปิดทอง ทองเนี่ยซึมลงไปในเนื้อหมดแล้ว
ครับ
ถ้าประกวด ถ้าเผื่อประกวดกันจริงๆ ไม่มีการช่วย เหลือกันผมว่า
<laughs> ครับ
ก็ต้องได้ถ้วยแน่นอนนะครับ
ครับผม
และยังมีพิมพ์ ซึ่ง เอ่อพิมพ์ใหญ่นะฮะ เป็นเสือเป็นสีเนื้อกะปิ ซึ่งเป็นหลังยัน
ครับ
แต่หลังยันองค์เนี้ยเป็นยันที่จารด้วยมือ
ครับ
สมมติว่าคนที่จารเนี่ยต้องเป็นหลวงพ่อแก้ว เพราะว่ายังมีรอยนิ้วมือติดอยู่ด้วยอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ที่สวยนะฮะ
ครับ ครับ
นอกนั้นก็จะดูพิมพ์ใหญ่ซึ่งมีลักแดง อันนี้ก็ลักแดงก็การันตีแล้วว่าอย่างน้อยต้องร้อยกว่าปีขึ้น ตั้งแต่สมัย เอ่อรัชกาลที่สี่ที่ห้า ซึ่งมีลักแดงเข้ามา
ครับ
หลังจากนั้นก็ไม่มีแล้วนะฮะอันนี้เป็นลักแดงมีทามีชาติจอแสด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะนะครับ
ครับ ครับผม
ก็รวมๆกันเนี่ยฮะ ก็ ก็มีอยู่ เจ็ดแปด องค์เนี่ย ก็จะปล่อยประมาณองค์ละ สามถึงแปด ล้านแล้วแต่ความสวย
ครับผม ก็ติดต่อมาที่เบอร์นี้โดยตรงเลยนะครับ
ครับ
ครับผม ก็
ถือว่า เอ่อ ก็ได้ทำบุญร่วมกันนะครับ
ครับ พระที่มีอยู่เนี่ย อายุที่เยอะขึ้นต้องปล่อยออกไป สมบัติผ่านการชม
ถูกต้องครับ มัน มันคือ มันไม่ใช่ของของเรานะฮะ มันไม่มีใครเป็นเจ้าของอะไรที่แท้จริงนะครับ
ครับ ครับผม ผู้ ผู้ที่สนใจก็ติดต่อมากับทางพี่ชุนชลบุรีโดยตรงเลยนะครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ